ซุ้มลีลาวดีจะอยู่บริเวณด้านหน้าของหอคำหรือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่าน และอยู่บริเวณเดียวกันกับวัดน้อยที่อยู่บริเวณด้านใน และด้านหน้าจะเป็นในส่วนของวัดช้างคำและวัดภูมินทร์จะอยู่ในตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดน่านนั่นเอง ซุ้มลีลาวดีถือได้ว่าเป็นจุดเด่นและจุดที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ให้ความสำคัญ เดินทางมาที่จังหวัดน่านแล้วถ้าไม่ได้มาถ่ายรูปอยู่ที่ซุ้มลีลาวดีถือว่ามาที่จังหวัดน่านไม่ถึง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของซุ้มลีลาวดีนั่นก็คือกิ่งของต้นลีลาวดีจะโน้มเข้าหากัน พอเราเข้าไปถ่ายรูปบริเวณด้านในจะเหมือนว่าเป็นอุโมงค์กาลเวลาที่เดินเข้าไปด้านในแล้วจะเห็นกลิ่นอายของความเป็นโบราณ กลิ่นอายของต้นลีลาวดีและเป็นพื้นที่ที่นะคะ ถือได้ว่าเป็นจุดเด่นที่นิยมกันหมู่มากในบรรดานักท่องเที่ยวที่ชอบในความสวยงาม จนกลายเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของการท่องเที่ยวเมืองน่านเลย เรียกได้ว่าในหมู่นักท่องเที่ยวเป็นจุดเล่นและก็จุดพักผ่อนถ่ายรูปยอด และเป็นจุดเช็คอินที่น่าสนใจของเมืองน่านนะคะ